ครับผม
ตอนนั้นได้ข่าวว่าชีวุฒเนี่ยทำไม้เมล็ด ในตู้นั้นที่ว่าขายไป1 ล้านนะมีประมาณกี่ต้นฮะ
ประมาณ100 กว่าต้นนะ
100 กว่าต้นเหรอ
ฮะสัก120เกือบ120ต้นอ่ะ
ประมาณ120ต้น
ครับ
เฮียวุฒิพาไปดูหน่อยเนี่ย
ได้ครับ
เพราะตอนนี้เห็นโอ้โหเฮียวุฒินี่พ่อแม่พันธุ์แต่ละต้นนี่จับจับงั้นเลยอะ
<laughs> อันนี้ก็คือ ลูกค้าเขาซื้อเหมาตู้แต่ที่เราก็ช่วยเขาก็คือเราเอามาเลี้ยง
อ๋อมาเลี้ยงดูแลเขา
upsize ให้เขา เพราะเขา
อุ้ยอย่างนี้120ต้น1
เนี่ย
ล้านก็ไม่แพงนี่ฮะ
อันนี้คือขายไปแล้ว
มันต้อง ขายอันนี้ขายไปแล้วครับ
โอ้
อันนี้
ดู
ถ้าคนไหนสนใจ ติดต่อกับน้องเก๋ได้นะเก๋นิตยา
อ๋อคุณเก๋นิตยา
ใช่เก๋นิตยาแต่นี่เขาเหมาไปแล้วแต่ว่าผมช่วยเขาดูแลอยู่ upsize ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ทักถามเขาได้เลยนะเพราะว่าเขาก็คงจะขายอยู่
มาเลยทั้งนั้น
นี่เป็นไม้เมล็ดทั้งนั้น
ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อยแนะนำหน่อยสักต้นสองต้น
ต้น
โอ้โห
นี้ก็ดูมีแวว
โอ
ต้นนี้ก็เป็น้ไม้ พื้นออกแดงพื้นชมพูเข้มนะครับแล้วก็มีเม็ดแดงกัดเม็ดแดงค่อนข้างชัดตรงนี้
เอ๊ะชีวุฒิตอนนั้นที่ว่าเขาซื้อไป กระถาง4 นิ้ว
กระถางสี่ครับกระถางสี่
ใช่ฮะแล้วเราที่ฝากเลี้ยงไว้เนี่ยตอนนี้อายุประมาณ
อันนี้ประมาณสัก3 เดือนได้ฮะ
3 เดือน
ครับ
โอ้โหทำไมชีวุฒิเลี้ยงยังไงมันโตเร็วมากเลยอะ
<laughs> อันนี้ก็ต้องมี เทคนิคนิดนึง
เทคนิคและการดูแลเอาใจใส่
<laughs> ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวดูหน้าตาแต่ละต้น
โอ้โหเฮียวุฒินี่เลี้ยงไม้สุดยอดเลยผมเนี่ย3 เดือนก็แล้ว4 เดือนก็แล้วไม่ไปไหนเลยฮะ
ตอนนี้
โอ้โห
โอ้ยใบหนามากเลยเฮียวุฒิ
อันนี้จะเป็นออกโทนเขียวแดง แต่ว่าไม่มีเม็ดต้นนี้จะไม่มีเม็ด
ก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง
ครับ นี่เขาก็เลือกไว้แต่ว่าคือพี่จะเอาคัดเอาต้นหน้าดูดีขึ้นไปก่อน ไอ้
เนี่ยชุดเนี้ย
นี่เขามาเลือกใหม่เมื่อ2 วันนี้
เฮียวุฒิผมชอบต้นนั้นที่สุดอะ
เออใช่มองเหมือนผม
นะ